รู้ไหมโรค SLE มีผลต่อสมองของเราเองแค่ไหน หลายคนอาจจะคิดว่าโรค SLE อาจจะทำให้เราเองมีแค่อาการปวดข้ออย่างเดียว แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย SLE สามารถที่จะลงระบบสมองของเราเองได้ ถ้าลงระบบสมองแล้วจะเป็นยังไงหนึ่งก็คือสมองเบลอคิดช้าแล้วก็ลืมง่าย สอง ซึมเศร้าวิตกกังวลแล้วก็หงุดหงิด และอย่างที่ สาม บางรายถึงขั้นมีภาวะชักหรือว่าสมองอักเสบได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือบางคนไม่รู้เลยว่าเป็นผลจากโรค SLE ที่เราเองเป็นอยู่บางคนอาจจะคิดว่าแค่เหนื่อยเฉยๆ หรือบางทีเนี่ยเราเองอาจจะคิดมากไปเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเองเป็น SLE และกำลังมีอาการแบบนี้บ่อยๆ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่ SLE ของเราเองเนี่ยกำลังกำเริบหรือว่าลงระบบสมองอยู่ เราเองควรที่จะต้องดูแลตัวเองเพราะว่าโรค SLE เนี่ยจะเป็นโรคที่เกิดจากการที่ร่างกายของเราเองอักเสบเรื้อรัง และอ้นเองจะใช้เป็นตัว Fusion X เพราะว่ามีตัวกรด amino acid chelate และก็อินูลิน และก็ที่สำคัญวิตามินทั้งหมด สามสิบเอ็ด ตัวอยู่ใน หนึ่ง ซอง จะเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทำให้โรคของเราเองเนี่ยสงบในระยะยาว และทุกคนตอนนี้มีอาการอะไรบ่อยๆบ้างพิมพ์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามอ้นเอาไว้นะ เดี๋ยวอ้นจะมาทำคลิปวิธีการในการดูแลตัวเองเพิ่มเติมให้